ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยละกันนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ BNK โฟร์ตี้เอท Campus อีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หกนะครับผมซึ่ง theater วันนี้ที่เรามาดูนะครับมันไม่ใช่ theater รอบธรรมดานะครับมันคือ theater เรียกว่าเป็น Special Stage แล้วกันรอบที่ผมมาเนี่ยก็คือเป็นรอบบ่ายเลยเป็นรอบแรกของการแสดง Special Stage เลยเพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยไม่รู้ list เพลงไม่รู้ว่ามีโชว์เซอร์ไพรส์อะไรไหมเพราะว่ามันเป็นรอบแรกเลยอะเออซึ่งผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ถ้าเกิดว่าผมผมไม่มากับพี่เขาเนี่ยคือผมก็ไม่ได้มาดูเพราะว่าคือที่สุ่มได้ใช้ดวงพี่เขาล้วนๆเลยนะก็เนี่ยครับอยู่กับพี่นิวคนเดิมนะครับ มาครับพี่นิวครับทุกคนเราไม่เคยดูอ่ะพี่พี่รู้สึกไงบ้างตอนเนี้ยเอาเอาความรู้สึกก่อนก่อนดูแล้วกัน
คือ คืออย่างที่บอกอ่ะมันเป็น stage ที่ปกติเรามาดู theater เราก็รู้เพลงอยู่แล้วใช่ไหม setlist ต่อให้แบบ stage ใหม่เราก็รู้อยู่ดีเพราะมันเป็น stage ของ เอ เค บี แต่อันเนี้ยพิเศษจริงๆคือไม่รู้อะไรเลยเป็นอะไรที่แบบชอบมากเพราะว่าเราไม่รู้เลยเลยแล้วมันลุ้นมากชอบชอบอะไรอย่างนี้
อ่ะ ได้ข่าวเห็นว่าเมื่อคืน member ซ้อมมาหนักด้วย
ใช่
เลิกดึกมาก
แล้วเขาก็มี spoil กันมาด้วยว่าแบบห้ามพลาดว่าแบบดีมาก
คือตอนนี้เราเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอรอดูอย่างเดียวครับทุกคนแล้วเราก็ไปเอาบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่
ซึ่ง
ซึ่งยังไม่กล้าดูที่นะ
ไม่กล้าดู ที่จริงอะเคยเคยมาดูกับพี่นิวรอบนึงแล้วเป็นรอบของ เอ็น ไฟว์ ทุกคนครับเป็น
ใช่ อ้าว
เป็นเป็นการสุ่มครั้งแรกที่ ผมได้นั่งแถวหน้าทุกคน ดีหกครับแล้วมากับพี่นิวพี่นิวบอกว่าได้นั่งที่เดิม
ใช่
ครับ
อ้างดีห้าที่เดิมจากครั้งที่แล้วที่สุ่มได้มากับเพชรภู
อันนั้นทำทำเลดีมากพี่ที่เรานั่งกันประมาณดีหก
ใช่ ดีห้าดีห้าดีหก
ดีห้าคือทำเลดีเลยแต่วันนั้นผมลืมแพ็คไฟคือแบบ
<laughs>
เอ้ยวันนี้เราต้องไม่ลืมสรุปก็คือไม่ลืมนะครับทุกคนรอบนี้ไม่ลืมนะครับเราเราจะลุ้นที่นั่งเลยไหมพี่
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
รออะไรอ่ะ
ก็คือตอนนี้ตั๋วพวกเราอยู่ตรงอยู่ตรงนี้คือมันคว่ำอยู่ครับเรานับหนึ่งสองสามแล้วพี่ก็พลิกดูของพี่แล้วกันก็คือผมก็พลิกดูของผม
โอเคโอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
ไม่แย่
เจ ห้า
เจ ห้า กับ เจ หก
เก้าแถว
แถวที่สิบ J ตัวที่สิบ
อ๋อสิบอ๋อสิบเหรอ
แต่ว่าหลังเกือบสุดแหละแต่ว่าตรงกลาง
เนี่ยแหละดีตรงนี้
ดีดีตรงนี้ตรงกลางโอเคแล้ว
<laughs> ดีตรงนี้ แถวแบบเวอร์ชัน New Normal เนี่ยมันจะมีการจัดสลับเก้าอี้ทุกคนซึ่งมันจะไม่บังกัน
ใช่ อืม
คือมันจะเป็นแบบเรียกว่าไงอ่ะ
สลับฟันปลา
อ่าใช่ครับคือถ้าเราอยู่แถวหลังอ่ะแต่อยู่กลางอ่ะก็โอเคมันยังเห็นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแถวริมอ่ะไม่ได้เห็นเลย
ก็เห็น <laughs> ไม่เห็นเลยใช่
เห็นไหมก็คือเป็น Special Stage คือไม่รู้จะพูดอะไรจริงตอนนี้เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรจริงเพราะ
เพราะเพราะมันไม่รู้เพลงแต่ว่านั่นแหละเมื่อคือเมื่อวานก็ดูดูไลฟ์เชอปางคุยกับตาหวานเขาบอกว่าเนี่ยห้ามห้ามพลาดเลยเพราะว่าแบบซ้อมกันไม่คิดว่าจะสุ่มได้เพราะว่าคนแย่งสุ่มกันเยอะมาก
มันไม่รู้อะไรเลย ใช่ครับใช่ใช่
มีแต่คนบอกว่าแบบ stage นี้คือยากมาก
พี่นิวบอกว่าเออเนี่ยดูภาพก็น่าจะสุ่มยากแหละเพราะว่ามันก็ Special Stage เนาะเพราะต่อมานี่คือวันที่ประกาศผลรอบแรกนะพี่นิวทักมาเอ้ยเราสุ่มได้นะเอาผมก็แบบเฮ้ย
ใช่ใช่
พี่มันง่ายอย่าง
ไม่ง่ายเลย
ฟุกมาได้อะไรเงี้ย
เอ็น ไฟว์ กับ บี ทรี อะสุ่มไม่ค่อยได้เลยสุ่มยากมาก
เออดู Special Stage
เซเว่นดันได้เฉย
รอบแรกเลยนะประเด็นอันนี้เอาที่เราคุยกันนะเราไม่ได้มีแบบเรียกว่าไงอะมีมูลมีเหตุนะอันนี้ที่เราเดานะเหมือนเป็นแบบ
เออ
stage มามามิวใช่ไหม
อ๋อใช่ดูจากคือปูเป้เขาแชร์ stage ไอ้ theater ครั้งเนี้ยแล้วเขาก็ใส่รูปเป็นรูปนมกับวัว
อ่า
ก็เลยรู้แล้วโอเคต้องเกี่ยวกับมิลแลนด์
แล้วแบบไอ้นี่เป็น member ที่แบบว่า
ใช่
เป็นเรียกว่าไงอะ theater ให้อะ
แต่เอาจริงๆอ่ะจุดสำคัญของของ stage เนี้ยไม่ได้อยู่ที่เพลงมิลแลนด์ <laughs> เราคาดหวังอะไรอย่างอื่นมากกว่านั้นเยอะ
ใช่พี่คือแบบอ่ะสมมติอันนี้แบบเราเรามาโนขึ้นมานะคือถ้าเริ่มเพลงใช่ป่ะอาจจะแบบว่าอ่าบันทึกรักของ เอส ไฟ บันทึกรักแห่งไดอารี่ใช่ป่ะแล้วก็เข้าโอเวอร์เจอร์โอเวอร์เจอร์เสร็จปุ๊บไปแมมมอสหรออย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ไง
อืม คือเราคิดว่าตามสไตล์ของ bnk อ่ะเขาจะต้องมีการ cross over member กับเพลงแน่นอนเขาจะแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลง unit อ่ะต้องมีการ cross over ระหว่าง mem แน่นอนแบบไม่ใช่ mem เดิมขึ้น unit เดิมแน่ๆที่ค่อนข้างมั่นใจต้องเป็นอย่างนั้นเพราะ bnk ชอบทำอะไรอย่างนี้
อ่ะเราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผมเอาเป็นว่าเราก็รอเวลาก่อนตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วไว้เจอกันหลังไอ้นี่เสร็จเลยแล้วกันนะหลังจากชมเสร็จแล้วเรามารีวิวอีกรอบหนึ่งกันทุกคนเจอกัน ชิปอ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับตอนแรกอะผมก็แบบว่าจะเล่าหลังดูเสร็จเลยก็คือไปนั่งหน้า theater แหละตรงที่ผมเปิดคลิปกันอะแต่ว่าตรงนั้นอะมันแบบไม่มีที่ว่างเลยทุกคนก็คือเต็มเลยนะครับเพราะว่าจะไปหาร้านอาหารนั่งกินเท่านั้นแล้วก็นั่งถ่ายนะครับสรุปก็คือไม่ได้กินเหมือนกันกลับมากินที่ห้องนะครับก็เลยเออถ่ายที่ห้องก็ได้โอเค <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวทุกคนทุกๆอย่างที่ผมจะพูดเนี่ยคือผมโน้ตสคริปต์มาล่วงหน้าแหละอ่าไม่มีลืมแน่นอนนะครับทุกคนคือบอกก่อนเลยนะว่าที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยมันเป็นการ spoil Special Stage ล้วนๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะไปดูเองที่แบบว่ารอให้มันมีมาอีกอะแล้วไม่อยากฟัง spoil ก็ปิดคลิปนี้เลยก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดแบบใครที่แบบว่าไม่เคยสุ่มได้สักทีอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วอยากฟังผมรีวิวก็ดูต่อก็ได้ทุกคน <laughs> โอเคเราเริ่มตั้งแต่เพลงแรกเลยกันนะก็คือที่คิดไว้ตอนแรกก็คือเป็นการผสมผสานอย่างที่ผมบอกเลยเอา บี ที กับ เอส ไฟ มา mix รวมกันนะครับแล้วก็แบบอาจจะมีแบบเกี่ยวกับ stage มามาเมลด้วยอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งพอเราไปดูจริงๆอ่ะคือหักมุมหักมุมเลยทุกคนหลังโอเวอร์เจอร์เสร็จใช่ป่ะปุ๊บม่านไม่ค่อยเปิดผมอึ้งกับชุดคืออึ้งที่แบบว่าเฮ้ยชุดนี้จริงเหรออะไรเงี้ยมันคือชุด ปาร์ตี้กาฮาจิมาริโอครับทุกคนปาร์ตี้มาเหรออะไรเงี้ยใจหนึ่งก็แบบดีใจนะที่แบบว่าเฮ้ยคิดถึงเหมือนกันแบบมันกลับมาใส่อีกครั้งไงเออกลับมาโชว์อีกครั้งอีกใจหนึ่งก็แบบเฮ้ยอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยสำหรับผมผมไม่ค่อยอะไรมากเพราะว่าคือผมอะเพิ่งดูปาร์ตี้ไปแค่สองสาม stage เองทุกคนผมไม่ได้ดูบ่อยเหมือนแบบคนอื่นๆที่เขามากันบ่อยๆแล้วไงปาร์ตี้เสร็จปุ๊บไป Dear Mine Dear Mine เสร็จก็ไปอ่าแอปเปิลอับยาพิษเลยก็คือสามเพลงแรกอะผมคุยพี่นิวพี่นิวอันนี้คือเขาเอาปาร์ตี้มาโชว์ใหม่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเออคือแบบคือมันเพลงมาสามเพลงเนี่ยรูปแบบมันเหมือนของไอ้ stage ปาร์ตี้เลยทุกคนแล้วก็เป็นช่วง เอ็ม ซี นะครับพอหลัง เอ็ม ซี เสร็จเนี่ยก็คือลุ้นต่อว่าจะเป็นเพลงอะไรสรุปก็คือเป็นเพลง Beginner ครับ Beginner เสร็จปุ๊บเป็นเทโมโนอ่าเทโมเดโมโนดาบิดะ <laughs> จำชื่อเต็มไม่ได้แล้วก็ไปที่คิสึวะดามิโยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเพลงของ stage ปาร์ตี้เหมือนกันเนาะเพลง theater นะครับแล้วก็ตามด้วยหัวใจไวรัสนะครับคือผมก็จำชื่อเต็มไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อเพลงให้ละกันนะครับแล้วก็อ่ามาตะอนาตาโนโคโตโกคันกาเอเตตานะครับเฮ้ยทำไมชื่อนี้จำเพลงได้วะ <laughs> อ่ะหรือว่าเพลงคิดถึงนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เป็นช่วง เอ็ม ซี รอบที่สองนะครับทุกคนหลังจากนั้นครับตามมาด้วยเพลงซูกิโนะซีซั่นนะครับรวมถึงการถ่ายรูปชุดของเรียกว่ารูปที่ระลึกใน stage เนี่ยก็คือถ่ายชุดนี้เหมือนกันนะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปคิมิโนะโคโตกะสุกิดากะระนะครับทุกคน เอ็ม ซี อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปที่เพลงซากุระนะครับซึ่ง เป็นซากุระที่แบบว่าไม่ได้แสดงงานเหมือนกันแล้วประเด็นคือซากุระแสดงในชุดฤดูใหม่ครับทุกคนโอ้โหแล้วประเด็นคือไอ้ก่อนที่จะเข้าเพลงซากุระใช่ป่ะแล้วเมมแบบบีบมาอย่างฮาเลยอะแล้วแบบอยู่ตัดเป็นเพลงเศร้าเมมก็ขอเมมก็ขอบ่นนะแบบเฮ้ยโหแล้วเรามาซะฮาเลยเราจะไปเศร้าได้ไงอะไรเงี้ยเออ ก็ตลกดีเหมือนกันนะทุกคนพอเสร็จจากซากุระนะครับไปช่วงอังกอรุนะครับทุกคนหลังอังกอรุเสร็จก็จะเป็นไอตากาต้าแล้วก็โอโกเอะนะครับตามมาด้วย เอ็ม ซี อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปที่ High Tension นะครับเสร็จแล้วปุ๊บมาที่ เอ็ม ซี อีกรอบหนึ่งก็มันคือบางอันอ่ะมันไม่เชิง เอ็ม ซี ทุกคนเป็นเป็นแบบว่ายังไงอะพูดเกริ่นเข้าเพลงอะไรเงี้ยอืมก็นั่นแหละเพลงท้ายก็จะเป็น Heavy Rotation นะครับที่คุยกับพี่นิวนะคือพี่นิวบอกว่าเป็น stage waiting เลยทุกคนก็คือเป็นโชว์อย่างนี้เลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า stage waiting มันเป็นยังไงเพราะว่าคือมี stage เดียวที่ผมไม่เคยดูอ่ะคือเป็น stage waiting นะครับปาร์ตี้ไซชูเบลแล้วก็ ชื่ออะไรวะ อ๋อ Theater no Megami คืออันนี้ก็คือดูหมดแล้วนะ แต่ว่าเหลือแค่ waiting stage ที่ยังไม่ได้เคยดูเลยนะครับ แล้วมันก็ผ่านมาแล้ว ก็เลยไม่รู้เป็นยังไงนะครับนั่นแหละพี่นิวบอกว่ามันคือความคล้ายแล้วกันเนาะ คล้าย stage waiting นะครับ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว theater แนวนี้นะครับ และมามามิวที่ผมเดาไว้ <laughs> ก็ไม่มี <laughs> อะไรกันครับนี่ คือผมไม่รู้นะว่ามันจะมีโชว์จริงๆหรือเปล่า อาจจะเป็นรอบรอบเย็นไง เออ อาจจะแบบยังไม่ได้เปิดตัวเร็วขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าที่ผมไปดูเนี่ยมันคือรอบบ่ายเนาะ member ใน stage ก็ที่ไปดูก็คือตามนี้เลยครับ เหมือนจะมีพี่มิโอริมาแทนแบมบูเนาะซึ่งแบมบูไม่ได้มาโชว์ในรอบนี้นะครับ โอเคเอาความรู้สึกที่ได้มาดู stage นี้แล้วกันเนาะ ผมรู้สึกแบบมันเป็น feel ที่แบบเราได้กลับมาดูอีกรอบหนึ่งที่มันเป็น feel ที่แบบว่าโตขึ้นมากๆเลยทุกคน คือในช่วงเนี้ยมันก็มีการแยก stage ไปสอง stage ใช่ไหมล่ะ member ก็คือแบบกระจัดกระจายแยกกันแต่ละทีมเนาะ ก็คือการซ้อมเพลงอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกันใช่ไหม member คือแบบจะไม่ค่อยได้มาเจอเนาะเวลาโชว์ stage อะไรเงี้ย แล้วแบบอยู่ๆมารวมกันอะไรเงี้ย มันดูแบบเป็นการรวมกันที่แบบมันโตขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะทุกคนอืมแล้วแบบแต่ละเพลงอะชุดเซมัสึที่ member มาใส่อะบางเพลงมันค่อนข้างมีอายุเหมือนกันอะพอมาใส่รอบหนึ่งมันรู้สึกแบบว่าเป็นการโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอะซึ่งผมก็มันมันอธิบายความรู้สึกไม่ถูกอะแต่คือแบบรู้สึกแบบมันอิ่มใจอะอิ่มใจปะวะไม่รู้ใช้คำว่าไงคือแบบมันมันมันซาบซึ้งซึ้งเหรอวะมันก็ไม่ซึ้งอะดีใจเหรอก็ไม่ดีใจอะเป็นว่าความรู้สึกแบบว่าเออแบบเออมันโตขึ้นอะอะไม่รู้ว่า stage ในอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีให้สุ่มอีกไหมนะครับซึ่งคลิปที่จะลงเนี่ยมันเหลืออีกไม่กี่อาทิตย์ก็ปีใหม่แล้วอะไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเป็น วี ที เอ็น ไฟว์ หรือเปล่าหรือว่าเป็น Special Stage ไปก่อนส่งท้ายปีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากไปสุ่มก็ไปสุ่มกันได้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นตั๋วของผมนะให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็คือเป็น เจ ห้า นะครับที่นั่งประมาณไหนก็คือไม่ได้แย่นะสำหรับผมเป็นแถวรองท้ายที่อยู่ทางกลางเบี่ยงไปขวานิดๆจริงๆทุกคนแล้วคือแบบมุมภาพอ่ะมันกว้างมากๆเลยทุกคนเห็น member แบบเต็มเวทีชัดเลยอ่ะเออแล้วก็วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยวันที่หกธันวาเนี่ยก็คือเป็นวันเกิดของน้องมิวด้วยเนาะน้องมิวซีเจมโฟเต้นะครับซึ่งเป็นโอชิครับผมคนล่าสุดนั่นเองนะครับผมนี่มีรูปเลยอ่านี่นี่น้องน้องมิวน้องมิวนั่นแหละครับก็อวยพรน้องมิวเลยละกันในคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ดูไหมแต่ก็ยังไงก็ขอให้น้องมิวนะครับมีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงเลยนะครับผมอยู่เชียงใหม่ก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะอะไรอย่างงี้นะครับสู้ๆแล้วกันครับในทุกๆเรื่องนะครับผมก็ถ้ามีโอกาสอยากจะไปหาที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับผมยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องมิวแล้วกันนะครับผมสู้ๆนะครับก่อนจากกันก็ขอฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของผมด้วยละกันนะครับทุกคนฝากไปติดตามทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี เลยนะครับผมไปกดไลค์กด follow กันได้นะครับผมที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง SN Memory ด้วยละกันนะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมซันเดย์เรนก็ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บาย